ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของแมวส้ม คือเป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง 1 วันแน่ผมก็รู้สึกคิดถึงทุกคนมากๆเลยครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาลงคลิปอีกแล้ว ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับผมก็ไปไลฟ์เล่นเกมใน TikTok ปกติแหละ แล้วทีนี้นะครับมันก็มีคนคนหนึงนะครับที่ชื่อว่าแหกตำรา ROV นะครับมาเล่นกับผมในไลฟ์แล้วผมก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมชื่อนี้มันคุ้นๆจังวะ จนกระทั่งผมก็ได้มาส่องโปรไฟล์เขานะครับแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นเทนเม็ดส้มโหเป็นคนที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดจริงๆนะครับผมก็เลยได้ add เขาไว้นะครับเผื่อให้เขาแบก rank แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ทักมานะครับแล้วก็บอกว่าผมอยากเล่นเทนคู่กับ lauriel พี่จังเลยครับผมก็จัดไปนะครับแล้วเขาก็พิมพ์อีกว่าพร้อมสุดใจปกป้องพี่แมวส้มโหคำพูดนี่ดูเป็น support ที่จริงใจมากเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเกม โอเคครับมากันที่โหมดแบนเลยนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย first pick เป็นลิเลียนานะครับแต่ผมไม่กลัวไงผมก็เปิด lauriel ไปเลยดิชวิงโอเคครับผมมาแล้วผมลืมเปลี่ยน spell ผมขอเปลี่ยน spell ก่อนนะ <laughs> ก็คือผมไป1-1มาแล้วก็ใช้ spell AQ มานะครับก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นล้างซะหน่อยแล้วผมก็เห็นว่าลิเลน่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ skin ไทยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น skin ไทยด้วยเลยละกัน
เจอเลยค่ะ ตัวแม่ skin ไทย
lauriel ตัวแม่เล่นกล้าม แล้วก็มาแล้วนะครับแหกตำรา ROV ก็เปิดเทนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ๊ะเหมือนฝั่งตรงข้ามเลือกตัวมาแปลกๆนะครับคือผมไม่รู้เลยว่าใครเป็น sup แล้วอยู่ดีๆนะครับลิเลียน่าเขาก็เปลี่ยนจาก skin ไทยเป็น skin เมโลดี้ซะงั้นน่ะอ๋อแล้วแย่แล้วผมจะใช้ skin อะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยไม่มี skin พวกนักร้องด้วยดิงั้นผมใช้ skin สีฟ้าแล้วกันครับรีวิวการเล่นกับเทนเม็ดส้มนะครับพอเดินข้างๆเขาแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่ามีบอดี้การ์ดส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมปกป้ององค์หญิงเองนะครับอยู่ข้างหลังผมไว้
หือนี่แหละบอดี้การ์ดที่จริงใจ
แต่ว่ามีเรื่องให้เอ๊ะอีกแล้วนะครับคือปลาไหลมาทำอะไรที่ buff แดงกันนะองค์หญิงระวังตัวด้วยนะครับปลาไหลตัวนี้มันตอดเจ็บเด้อ
หืมตอดเลยเหรอ เจ้าเป็นคนอีสานบอก
แล้วพวกเรา3คนนะครับก็กำลังลุมตีปลาไหลอยู่แล้วปลาไหลก็ได้ตายสิ้นชีพนะครับผมองค์หญิงครับวันนี้กินลาบปลาไหลไหมครับเดี๋ยวผมทำให้
หีพูดอะไรอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ ฉันกินลาบปลาไหลไม่เป็นหรอกนะ ฉันกินเป็นแต่ต้มอึ่งน่ะ
แล้วเราก็มาดูการเดินเกมของเทนเม็ดส้มนะครับว่าในเกมเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับในจังหวะนี้นะครับเทนได้เดินไปเช็คป่าฝั่งตรงข้ามที่ buff แดงนะครับแล้วก็เห็นหยานฟาร์มอยู่ผู้ตามที่ดีอย่างเรานะครับก็ควรที่จะไปเสริมเทนนะครับแล้วจังหวะนี้นะครับเทนคือแบบว่าทำจังหวะสวยมากแล้วมีผมกับอเลนดอนนะครับที่ตามมาแล้วก็ได้ kill หยานไปนะครับแต่แล้วนะครับปลาไหลกับลิเลียก็มาเติมนะครับแต่บอกเลยว่าปลาไหลก็เป็นแค่ปลาไหลตัวนุ่มนิ่มนะครับส่วนลิเลียก็น่าจะสู้ไม่ไหวก็เลยถอยกลับไปนะครับผมก็เลยมาช่วยป่าฟาร์มนะครับแล้วก็จะได้เวล4ไวๆตอนนี้เราก็เวล4พร้อมบวกแล้วนะครับ
องค์หญิงตามผมมาครับเดี๋ยวผมจับหมาให้นี่เลยผมได้หมาแล้ว
ได้เลย ทุกคนมิสแกรนมิสแกรนมิสแกรน
แล้วผมก็ได้มิสแกรนลิเลียนาตายไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าการเดินเกมของเทนคนนี้เนี่ยไม่ใช่เล่นเลยนะครับทำจังหวะสวยตลอดแล้วก็ให้เพื่อนได้ kill ตลอดเลยครับด้วยความที่เป็น offlane นะครับมันก็จะมีแบบว่าบวกกันตลอดเลยแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ลงมาช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าผมเปิดวงอีกที่หนึ่งแล้วฟอร์เรนเขาก็พุ่งไปอีกที่หนึ่งอ่ะโอ้โหฉันกล้าหลอกกันแล้วผมจะรำยังไงเนี่ยแล้วผมพุ่งไม่โดนเขาด้วย skill 2ผมก็เลยไม่รีนะครับแต่ก็ยังไงผมก็ได้ kill ฟอร์เรนมาอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แล้วเนี่ยลิเลียนากับปลาไหลก็มาช่วยฟอร์เรนนะครับวง ulti ผมก็หมดพอดีนะครับผมก็เลยวิ่งเข้าป้อมดีกว่าแล้วเขาก็เลิกตามครับผมแต่ว่าบอลลิเลียยังตามผมอยู่ผมก็หลบบอลลิเลียโชว์ทุกคนไปเลย อันที่จริงผมฟลุกนะครับจากนั้นเราก็เก็บป้อมบนฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับซึ่งตานี้เนี่ยปลาไหลน่ะเป็น support นะครับแล้วผมไม่รู้ว่าเขาโยนเกมหรือเปล่าเพราะว่าเขาอ่ะมาตายให้ทีมผมบ่อยมากเหมือนแจก kill อะครับอย่างเช่นช็อตนี้
เอ๊ะมาทำอะไรคะต้องการอะไรคะปลาไหล
อยากโดนมิสแกรนด์เหรอคะมิสแกรนด์กล้ามาทำองค์หญิงแบบนี้แกต้องเจอวิชามิสแกรนด์ขั้น2ย่า <laughs> คือเขาเงินน้อยมากแต่ว่ามาสู้กับผมอะลิเลียก็ช่วยไม่ได้นะครับดูเหมือนว่าการเงินของฝั่งตรงข้ามจะตกต่ำนะครับฟอร์เรนเขาก็เลยมาเอามังกรคนเดียวผมก็เลยมิสแกรนเข้าไปเลยนะครับเปิดวงมิสแกรนแต่ว่าฟอร์เรนเนี่ยหนีไปได้แต่ยังไงผมก็ตามทันนะครับแต่ว่าพักพวกเขาเนี่ยมาเร็วผมก็เลยกดล้างนะครับผมแต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยมาเยอะเกินผมก็เลยพุ่งไปหามังกรให้มังกรช่วยนะครับแต่ก็มังกรก็ยกผมไปพร้อมศัตรูเลยแล้วผมก็ตายนะครับแต่แล้วยังไงเราก็เป็นฝ่ายชนะ fight นะครับเพราะว่าเราก็เงินเยอะกว่าและ carry เขาก็ไม่อยู่ด้วยนะครับด้วยความที่เกมเรานำนะครับแล้วก็ไล่ต้อนทีมเขาสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะฟอร์เรนเนี่ยโดนหนักสุดเลยอย่าทำผมเลยนะครับอย่าทำผมหยุดช่วยด้วยทุกคน
น่าสงสารจังเลยนะคะพอดีบริการของฉันค่อนข้างดุไปหน่อยนะคะ
เกลียดแกรอเลี้ยวรอเลี้ยวฉันเกลียด
เอ๊ะอะไรคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนปกป้ององค์หญิง
แก
อะไรอะ
ของเราปกป้ององค์หญิง
ฉันไม่ชอบแกเลย
เกิดอะไรขึ้นครับองค์หญิง
ตกใจหมดเลยอะอยู่ดีๆปลาไหลก็จะมาตอดฉัน
โหจังหวะนี้เทนไถ3สวยมากเลยครับเป็นการไถที่สมกับเป็นเม็ดส้มจริงๆนะครับชนะแล้วเหรอนี่มันเพิ่ง7นาทีเองนะเดี๋ยว ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายทุยจะบ้าเหรอเกมที่แล้วเนี่ยผมตัดได้แค่4นาทีเองนะครับคือผมจะลงคลิป4นาทีมันก็ยังไงอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วตัวแม่ก็จะลงสนามอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้โหตายแล้วแล้วเจอลิงกับอเลเตอร์ด้วยนะครับโอ้โหคือดูไม่ออกเลยนะครับว่าหยิบลิงมาทุบใครแล้วก็หยิบอเลเตอร์มาจับใครนะครับ
แต่โทษทีนะคะพอดีฉันมีโรมที่จริงใจอยู่นะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปมิสแกรนด์กันค่ะ
ว้าวตานี้เจอเป็นเคน roam ซะด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าหิน sup ที่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำให้เคนอ่อนลงนะพอเปิดตาแล้วเนี่ยยังสามารถทำ damage ใส่เคนได้ด้วยนะครับมาแล้วเราก็มาเคลียร์เลนกลางกันก่อนเลยนะครับมาดูกันว่าผมกับอเลเตอร์เนี่ยใครจะเวล2ก่อนกันโอเคผมเวล2ก่อนนะครับเราก็เลยมีเวลาลงมาที่เลน carry ก่อนนะครับแล้วคุณเทนเนี่ยเขาก็บอกว่าให้รวมกลุ่มตรงนี้นะครับเราก็บอกเพื่อนร่วมทีมว่ายังไงเราก็ต้องได้แน่นอนไวโอเลตตัวนี้ยืนรอสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยคุณเทนเขาก็ flick skill 2เข้าไปนะครับแล้วก็ถ่ายไวโอเลตออกมาทำให้ผมเนี่ยสามารถพุ่งเข้าไปทำ damage กับไวโอเลตได้นะครับเป็นไงล่ะเทนคนนี้ขอแค่เชื่อใจเขานะครับเขาทำให้ได้ทุกอย่างเลยแต่ดูเหมือนว่าผมน่าจะกลับไปเคลียร์กลางไม่ทันแล้วนะครับผมก็เลย
ขอ tag creep หน่อยนะอีลินะได้เลยค่ะสำหรับป้าแก่ๆที่เดินไปเลนกลางไม่ทันน่ะน่ารักที่สุดเอ๊ะ
เมื่อกี้ว่าอย่างไงนะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะหนูบอกว่าป้าคนสวยค่ะอ๋อโอเคจ้าหนูอีรินคนสวย ต่อมาก
เดี๋ยวฉันจะมิสแกรนด์หล่อนสักครั้งนะคอยดูเถอะ
ลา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 เอ๊ะอ้าวอเลเตอร์ยังไม่เวล4เหรอจับฉันไม่ได้หรอกวะ
เมื่อกี้มันก็แค่ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเรามาแก้แค้นดีกว่านี่ลิงทำผมเหรอนี่แน่นี่แน่ หลังจากที่เราโดนลุมสกรรมไปเมื่อตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็เวล4สักทีเย่
แกใช่ไหมทำองค์หญิงฉันฮะ
นั่นแหละเทนนั่นแหละมิสแกรนมิสแกรนถูกต้อง
จังหวะเมื่อกี้นะครับเทรนก็ได้ไถอเลเตอร์มานะครับเป็นการแก้แค้นให้ผมด้วย โอเคครับคือผมเพิ่งจะไปนอนมาแล้วก็มาพากย์ต่อ <laughs> จังหวะนี้นะครับมูหลาด ulti เข้าไปแล้วก็โดนอเลเตอร์จับซะงั้นถ้าเราจะไม่ช่วยมันก็ดูจะแรงน้ำใจไปหน่อยนะครับเหมือนว่าในใจมูหลาดเนี่ยเฮ้ยอเลเตอร์จับแล้ว lauriel ลำเลยลำเลยแต่ในใจจริงๆเราเนี่ยไม่ได้อยากลำเลยนะครับแต่เมื่อกี้นะครับก็ได้มา kill หนึ่งอยู่โอเคมาพูดถึงการเพิ่งตื่นของผมเมื่อกี้ดีกว่าคือก่อนที่จะมี fight เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้หยุดการพากย์นะครับแล้วก็ไปนอนพักผ่อนมันจะเป็นช่วงประมาณบ่ายโมงแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะนอนสักชั่วโมงตื่นมาบ่าย2ดีกว่า เราจะได้รีบพากย์คลิปแล้วเราก็จะได้รีบแบบไปเล่นเกมอะไรเงี้ยสรุปคือที่พากย์อยู่ตอนนี้ก็คือ4โมงคือนอนตั้งแต่บ่าย1จนถึง4โมงเลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว แล้วผมจะได้ลงคลิปตอนไหนวะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเราก็พากย์ต่อไปเลยครับผมในจังหวะนี้เนี่ยทีมเราได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากเลยนะครับด้วยสกอร์ 12-6 นะครับผมในเมื่อสัญลักษณ์เคนขึ้นเนี่ยเทนก็เปิดตาแล้วก็เจอเคนเลยนะครับแล้วก็ flick skill 2เข้าไปหวังว่าจะลากเคนมาให้เพื่อนตีนะครับแต่กลับดันโดนอเลเตอร์จับซะงั้นทีนี้ผมก็เลยได้เปิดวงเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าก็ช่วยเทนไม่ได้แล้ว fight เมื่อกี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็เลยต้องถอยออกมาก่อน เกิดเรื่องเกิดราวกันอีกแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยบัสโดนอเลเตอร์จับอยู่นะครับในเมื่อทางสะดวกไฟเขียวแบบนี้เนี่ยมีหรอ lauriel จะอยู่เฉย ก็ต้องเปิดวงลำมิสแกรนเลยสิครับลำไปสักพักนะครับไอ้ลิงโผล่มาจากไหนไม่รู้จะมาชุบผมนะครับผมเกือบตายแน่แต่ก็ไม่ตายนะครับเพราะว่าบอดี้การ์ดที่จริงใจเนี่ยคอยปกป้องฉันอยู่นะจ๊ะในจังหวะนี้เนี่ยเห็นเทน flick เข้าไปหาอเลเตอร์แล้วครับแล้วผมก็คิดว่าอเลเตอร์เนี่ยต้องจับเทนแน่ๆสรุปอเลเตอร์ก็ flick ตามเทนด้วยนะครับแล้วก็ไม่จับเทนนะมารอจับผมเฉยแต่การเสียสละของผมนะครับก็เกือบทำให้ทีมเนี่ยชนะ fight เลย ตอนนี้เนี่ยอีลินกำลังดันป้อมล่างอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะโดนเคนล้วงนะเสียเลือดไปครึ่งหลอดนะครับแต่ว่าอีลินเนี่ยกดแข็งทันแต่ลินกับเคนก็รอทุบหัวอยู่นะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะไม่รอดแต่เอาไปมามูหลาดก็มาช่วยนะครับแล้วทีนี้อีลินก็รอดเฉยเลยแต่ดันเป็นมูหลาดเองทั้งนั้นที่ต้องตายเพราะว่าโดนซานิดักเงาจบและในที่สุดนะครับเทนก็สามารถไถเคนมาให้เพื่อนร่วมทีม kill ได้สักทีในจังหวะนี้นะครับบัตก็จะเข้าไปล้วงข้างหลังนะครับแต่ว่าก็โดนอเลเตอร์จับซะก่อนผมก็เลยจะเข้าไปช่วยบัตนะครับแต่ไม่ทันไรบัตก็ตายแล้วครับพวกเราเนี่ยเลยต้องถอยก่อนนะครับเพราะว่า creep ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็มาเอา dark นะครับเพื่อรวมจบอีกครั้งหนึ่งตัดภาพมาอีกทีนะครับก็เห็นเทนโดนอเลเตอร์จับนะครับซึ่งพอบัตเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าไปล้วงนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้เข้าไปลำตามนะครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็ได้ kill มา2คน แต่ว่าก็ไม่สามารถเข้าไปลำลึกกว่านั้นได้แล้วนะครับเราจึงต้องถอยกลับมาอีกแล้วโหฝั่งตรงข้ามนี่กันบ้านเก่งมากเลยนะแต่ครั้งนี้แกไม่รอดแน่ฝั่งตรงข้ามพอซานิตายแล้วนะครับเพื่อนร่วมทีมก็บอกให้เอา dark เลยพอ dark ตายแล้วเนี่ยบอกเลยว่านี่คือจุดจบของแกฝั่งตรงข้ามบุกบ้านศัตรูครั้งที่ 385 นะครับเทนก็ได้เข้าไปยืนข้างหน้าเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมากันบ้านนะครับผมก็เข้าไปกันศัตรูพร้อมเทนเหมือนกันแต่ว่าบัตเนี่ยเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็โดนอเลเตอร์ล็อกนะครับส่วนเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่สามารถตีป้อมได้นะครับเพราะว่าเทนกับซานิสเนี่ยไปตี creep จนตายเลยครับโอ้ยเลยนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เรายังไม่ชนะนะครับทุกคนแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็กำลังจะมาเอาคืนเรานะครับโดยไวโอเลตกับอีลีเนี่ยก็ได้ปะทะหน้ากันอยู่แต่สุดท้ายนะครับก็ตายคู่ทั้งสองคนเลยแต่ยังไงก็ช่างเถอะแท้งที่จริงใจของผมนะครับเกิดแล้วสิ่งที่เห็นนะครับคือเทนกำลังเดินเปิดตาวิ่งไล่ซานิสเป็นเส้นคู่ขนานเลยแล้วก็มา skill 2ใส่อเลเตอร์นะครับทำให้อเลเตอร์เนี่ยโดน stun แล้วก็ทำให้ผมเปิดวงได้ kill ไป นะครับแล้วก็ได้ซานิสมาอีก kill นึงบอกเลยว่านี่คือจุดจบที่แท้จริงของฝั่งตรงข้ามนะครับและผมก็กำลังจะเข้าไปลำเคนนะครับแต่ลิงเนี่ยก็เข้ามาแบบขัดขวางผมอะถึงแกจะได้ kill ฉันไปแต่แกไม่ชนะหรอกไอ้ลิงเอ้ยเพราะว่าโชคชะตามันบังคับมาแล้วว่าให้ฉันต้องชนะนะฮือฮือฮือฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยกว่าจะชนะให้ตายเถอะคุณนะโคตรนานเลยแบบขึ้นบ้าน 3-4 รอบจบไม่ได้สักทีนะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าสนุกหรือเปล่าเพราะว่าผมอยากอ่านเมนต์ของทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคน